สัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเรื่องราวของรถคันนี้ครับ รถที่พูดถึงกันมาช้านานเต็มทน นี่คือรถ Tank ห้าร้อย เอช อี วี Ultra ติดตามชมครับ มีระบบช่วยคนขับได้เยอะ แต่ผมเตือนอีกครั้งหนึ่งครับ ตามชื่อมันครับ ระบบมันมาช่วยครับ มันไม่ใช่มาทำหน้าที่แทนเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นถึงอย่างไรก็ตามคนขับยังต้องเป็นผู้ที่ทำหน้าที่สำคัญที่สุด ประตูท้ายเนี่ยเขาเป็นแบบบานสวิง ไอ้ประตูท้ายบานสวิงใหญ่ๆ แล้วก็ยังมียางอะไหล่แขวนอยู่เนี่ย สิ่งที่ผมกลัวก็คือ แล้วบานพับมันจะทนไหม แต่พอเปิดบานประตูปั๊บสบายใจอย่างหนึ่ง คือบานพับใหญ่หนา ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ที่ถูกพูดถึงกันมาหลายครั้ง นี่คือรถยนต์ Tank ห้าร้อย เอช อี วี Ultra นะครับ ก็เป็นรถที่อยู่ภายใต้เครือข่ายหรือว่าเป็นรถในกลุ่มของ Great Wall Motor แล้วก็รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียงเพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ สี่ วาล์วต่อสูบ แล้วก็ระบบจ่ายเชื้อเพลิงก็เป็นแบบ Gasoline Direct Injection โดยมีแบตเตอรี่ที่มีความจุ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง รวมๆแล้วเนี่ยทั้งเครื่องยนต์แล้วก็พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เนี่ยนะครับในสเปคเขาบอกว่ารวมแล้ว สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดนั้นเนี่ย หกร้อยสิบหก นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังขับเคลื่อนผ่านเกียร์เดินหน้า เก้า จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ เก้า สปีด เป็น เก้า เอช เอ ที ขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive Dual Speed แล้วก็เรื่องของอัตราเร่งไม่ต้องห่วงครับ กดปุ๊บมาแน่นอน ทั้งเครื่องยนต์ทั้งไฟฟ้าทำงานร่วมกันนี่ปุ๊บเลย ระบบช่วยเบรก ระบบ Hill Descent Control ช่วยลงเขา ระบบ Hill Start Assist ช่วยขึ้นเขา ระบบป้องกันต่างๆ มาครบถ้วนครับ ระบบช่วยจอด สาม ทิศทาง ขนานกับขอบทางเท้า ตั้งฉากกับขอบทางเท้า ทะแยงกับขอบทางเท้า มีครบครับ ระบบช่วยถอยหลังที่ความเร็วต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถอยได้ ห้าสิบ เมตร มีระบบช่วยคนขับได้เยอะ แต่ผมเตือนอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะพูดทุกครั้งเมื่อพูดถึงระบบช่วยต่างๆเหล่านี้ ตามชื่อมันครับ ระบบมันมาช่วยครับ มันไม่ใช่มาทำหน้าที่แทนเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นถึงอย่างไรก็ตามคนขับยังต้องเป็นผู้ที่ทำหน้าที่สำคัญที่สุดนะครับ Tank ห้าร้อย เอช อี วี Ultra ใครชอบรถสำหรับเดินทางคันใหญ่ๆ แต่ไม่ชอบรถแบบทรงรถตู้หรือทรงรถเก๋งก็ลองขับดูครับ ชอบไม่ชอบตอบตัวเองเอาละกัน Tank ห้าร้อย เอช อี วี Ultra คันนี้ราคา สองล้านสองแส นหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นรุ่นโปรก็ราคา สองล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ต่างกันอยู่ สองแสนสองหมื่น บาท ในเรื่องของออปชั่นนู่นนี่นั่นไม่มากมายนัก ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบลูกเล่นมากๆ หรืออยากจะเก็บเงิน สองแสนสองหมื่น เอาไว้ใช้อย่างอื่น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนแท้งเขาบอกว่าแบตเตอรี่ไฮบริดนั้นเขารับกัน แปด ปีไม่จำกัดระยะทาง ก็สบายใจไปได้อย่างหนึ่ง พูดถึงรถในรูปทรงนี้เนี่ยทีแรกเลยผมไปดูด้านท้าย ประตูท้ายเนี่ยเขาเป็นแบบบานสวิง ไอ้ประตูท้ายบานสวิงใหญ่ๆ แล้วก็ยังมียางอะไหล่แขวนอยู่เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นรูปแบบดั้งเดิมค่อนข้างอนุรักษ์นิยมสิ่งที่ผมกลัวก็คือแล้วบานพับมันจะทนไหมไปนานๆมันจะกรุกกรักกรุกกรักไหมเวลาปิดเวลาเปิดมันจะยุ่งยากไหมแต่พอเปิดบานประตูปั๊บปลดล็อกด้วยไฟฟ้าเปิดออกมาปุ๊บสบายใจอย่างหนึ่งคือบานพับใหญ่หนารถคันนี้เนี่ยมีระบบช่วยจอดมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะตามสไตล์รถรุ่นใหม่แต่โดยรวมๆนะครับบอกได้เลยว่า Tank ห้าร้อย เอช อี วี Ultra คันนี้ขับสนุกเดินทางไกลนั่งสบายไม่ฟัดเหวี่ยงเมื่อยล้าเกินไปแล้วราคาก็สมเหตุสมผลมีโหมดให้เลือกการขับขี่เยอะแยะครบถ้วนไปหมดก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคขึ้นอยู่กับเรื่องของการบริการหลังการขายผมบอกแล้วว่ารถยนต์เนี่ยมันเป็นสินค้าที่ผู้ซื้อเนี่ยต้องการความเชื่อมั่นในขณะใช้งานความเชื่อมั่นคือเรื่องบริการหลังการขายเพราะฉะนั้นถ้า Great Wall Motor สร้างความเชื่อมั่นได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโอกาสที่จะเติบโตก็มีเยอะครับเสียดายอย่างเดียวสำหรับผมถ้าจะว่าไปแล้วนะครับไอ้ สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไม่ได้เสียดายแล้วนี่ถ้าเป็นปลั๊กอินไฮบริดแล้วเสียบปลั๊กวิ่งได้สักร้อยสองร้อยกิโลละแหม่เด็ดขาดจริงๆแต่เอาละได้เท่านี้ก็น่าสนใจแล้วครับ